อืม
เนี่ยเวลาฉันมาดูปลาปลาไม่เห็นติดเลยอุ้ยฉันได้กุ้งแล้ว ในที่สุด ในที่สุด ต้มยำกุ้งไหมนายต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งลองเทกุ้งลงไปในน้ำสิ
นายนายกินต้มยำกุ้งเปล่าฉันปรุงให้ได้นะ
<laughs>
นี่คือต้มยำกุ้ง และ
ต้มยำกุ้ง
แม้ว่าเราจะมาอเมซอนเราก็ยังคงความเป็นไทยไว้
<laughs>
นี่ต้มยำกุ้ง นายกินสิฉันอาหารเต็ม
อาหารเต็ม
ต้มยำกุ้งช่วยอะไรบ้าง
อืมได้โปรตีนมาเจ็ด
<laughs> ช่างน้อยนิด
ได้พลังงานมาสอง
ต้มยำกุ้งมันเป็นอาหารคลีนนี่นะ <laughs> ไปกันเถอะ
<laughs>
กำลังโหลดเข้าเกมกรุณารอสักครู่ ฉันจำไม่ได้ฉันเล่นยังไงอ่ะ มันไม่ได้เล่นมานานเกินไป
เราก็งง นะ
ว้ายนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ของเราเป็นแค่ลาย
เหมือนเราอยู่ในที่ โอ้อนาคอนด้านี่โอ้ยฉันลืมไปแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยออฟ
ๆถึงอนาคอนดาแล้วเหรอ
ใช่ให้ตายเถอะนายมาต้มน้ำอะไรไว้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
อ๋ออันนี้ปลาตักแห้งเหรอ มาถึงนายก็กินเลยเหรออิวอาหารเป็นพิษแหวะ
อืม เอื้อ
นายทำอะไรเนี่ย วางยาเมื่อปีเลย
ใครทำอะไรวะเนี่ย
นั่นใครทำ
วางยาไว้หลายปีที่แล้ว
โอ้ my god เย้ยอนาคอนดา นายสีเขียวฉันหายอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
กินไขมันสิ
ไขมันคืออะไร
เอื้อกระดูก
กินกระดูกเหรอแล้วใครเอากุ้งมาปิ้งเนี่ย
นี่ไงฉันมีถั่ว
ขอขอขอ
ฉันมีถั่ว
ขอ
อืมฉันต้องบดถั่วก่อน แล้วฉันก็จะกินถั่วเพราะฉันก็หิว
อ้าว
นี่เอาถั่วไป
โอ้โหเมาก็ไวไว
เอื้อ
ลายตาโอ้โหถั่วไปกระติ๋งนึง ไหนดูหน่อย
<laughs> เม็ดแค่ตึงหนึ่งแต่ว่า
เนี่ยเหรอ โอ้ไขมันเยอะจัง
กินแล้วหายเลย
แง่ม
อืม
เออขึ้นมาอย่างเยอะเลยแล้วมันหมดอายุไหมเนี่ย นายไปเอาถั่วบราซิลมาจากไหนอ่ะ โอ้ยมีเวลาหนึ่งวันเดี๋ยวฉันค่อยกินใหม่
ต้นวิเศษไงต้นจาก
ต้น
ต้นจากเกมแม่น้ำแดง
<laughs> อีต้นนั้นน่ะเหรอ
<laughs>
เอ้ยอ๋อปลาเออที่ตกปลาเรามีที่ตกปลากันด้วยเหรอเนี่ย
ที่ตกปลาเอามาทำอะไร
ว้าว
<laughs> อะไร
มัน Amazing มาก อ๋อกดตัวทีคุยได้ด้วยอ๋อ เกี่ยวกับบทเกี่ยวกับค่ายบนเกาะ
ทีอะไร <laughs>
ผมเจอรถจิ๊บอะ
คุยกับเมียนะ
เจอกับเมีย แบตเตอรี่ก็เต็มร้อยเสมอเลย
<laughs>
I found a roughly drawn map, Mia,
ผมเจอแผนที่ที่
and there's a plane drawn on it to the east of the camp.
วาดแบบคร่าวๆ นะเมียอาจจะมีเครื่องบินอยู่ทาง ทิศตะวันออกของค่ายอะ
That's gotta be a lead.
Sounds like a plan.
อุ้ยฟังฟังดูดีมากเลยนายได้ยินเสียงฉันคุยกับเมียไหม
นี่ไง <laughs> ถูกจริงด้วย
I knew I wasn't just seeing things.
ไม่
ผมอ่า
ไม่ได้ยินเสียงเมียพูด
<laughs> โอ้ยเนี่ยมือฉันเผลอกดกระโดดฉันก็ตกใจเสียงตัวเองกระโดด
อะไร
อันนี้คือเถาวัลย์เก็บได้ใช่ไหมเนี่ยอ่า เรามีเท่าไหร่แล้ว โอ้ยต้องเก็บไปเยอะๆอย่างน้อยของต้องเต็มกระเป๋าเสมอ เพื่อความสบายใจในการใช้ชีวิตในป่าเขา นี่อะไรอ่ะ
หลังจากนั้นหนีคนป่าไม่ได้
เอานี่อะไรอ่ะเอ้ยขึ้นไปชั้นบนได้ด้วย นาย
เหมือนตอนนั้นสร้างบ้านใครสร้างบ้านข้างบนสักคนนี่แหละ
ออฟ เออออฟออฟทำบ้านข้างบนฟ้าไว้เหรอ
<laughs> ไม่รู้เพื่อนกับมั้ง
ทำไว้ใหม่อ่ะ
ตอนนี้เพื่อนกับมันไลฟ์ TikTok แล้ว
<laughs> แล้วลงยังไงก่อนบ้านหลังเนี้ย
โดดลง
มา ขึ้นแล้วลงไม่ได้เหรอ
<laughs>
อะไรเขียวๆตรงนั้นน่ะ
เอื้อ <laughs>
ตก
ไม่สนฉันนอนแล้ว
อุ๊ย เก็บกล้วยแล้วได้เป็นอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
<laughs>
<gasps> ฉันได้เมล็ดกล้วยออฟอย่าบอกว่ามันสามารถปลูกต้นไม้ได้
มันก็ปลูกได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้าหรอไม่เห็นรู้เลยปลูกต้นไม้ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็วางเมล็ดลงไปไง
อุ๊ยออฟออฟตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะกบกบ กบกบไปดูแล้ว
ไหน
กบ กบตัวนี้มีพิษป่ะ
อะไรกับพี่แอร์
กบกบกบนู่นนู่น
<laughs> ไหน
นู่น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 
มองอยู่ไหน
นี่นี่นี่
<laughs> เงาเห็นกบลอยอยู่
นี่นี่เอื้ออุ้ยไม่นะอุ้ยกบ
<laughs> ตีมันสิ
กบตัวนี้มันมีพิษเอาไป
<laughs> ทำอะไรกับพี่แอร์
จะฆ่ากบตัวนั้นมันกินได้ไหม
<laughs> กินได้สิถ้าพี่แอร์อยากกินนะนะ
อุ้ยออฟฉันติดเชื้อกบมาห้าเลยฉันใกล้ตายแล้ว
<laughs>
เลือดฉันลดหวบเลยแล้วเป็นรูปหัวกะโหลกคูณห้าเลยอ่ะทำไงอ่ะ
เป็นแผลปะล่ะ
แผลอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงมือเหรอ
อืม
อุ้ยนี่ไงจุดอะไรก็ไม่รู้ ทำไงอ่ะ
ในจุด พันแผลสิ
พันได้เหรอ มันไม่ขึ้นให้พันอ่ะออฟ
ใช้ที่พันแผลที่มันแก้พิษเลยแหละ
อ๋อ นี่ฉันจะพันเป็นมัมมี่แล้วนะ ทั้งตัวแล้วนะ อันนี้เนื้ออะไรอะเนื้อเต่า ทำไมนายมีเนื้อเต่าเยอะจัง
ก็งอบฆ่าเต่าไปแล้วต้องสองตัวมันเดินมาหา
ไม่นะ ฉันกำลังจะหลับแล้ว ไม่
<laughs>
เฮ้ยฉัน ฉันจะตายแค่เดินวนไปวนมาฉันก็จะตาย
แล้วทำไมฉันมีอันนี้อีกแล้วไม่นะของฉันกลับมาเหมือนเดิม
What ในบั๊กในใน
<laughs> ฉันยังมี <laughs> ไม
ในขี้โกงเหรออุ้ยออฟใน
่
อุ้ยกบกบพริกเต็มเลย อุ้ยอุ้ยตาย
ไม่ทำไมกบมันเยอะจังเลย
อุ้ยกบกบอุ้ยยุ้ยฉันจะกระโดดหนีกบก่อนแหละอุ้ยกบออฟกบสามสี่ตัวเลยเนี่ยนะ อุ้ยไหน
<laughs> ตีมันสิ
ฆ่าฆ่ากบได้เลย ดูตัวนี้แบนตั้งแต่
<laughs> เอื้อ
อุ้ยนายหอยทากปิ้งของนายเหรอ
<laughs> ใช่สิ ฉันมีถุงเงินไม่รู้มาทำไม
เก็บมาจากเหมืองปะคุณคุณ
อืม
นายไปได้ยังนายนำทาง
<laughs> นำทางอะไรฉันยังไม่มีของเลยเอื้อจุดไฟ นำโชค
โอ้ my god ฉันหิวน้ำอีกแล้วนาย แง่ม แง่ม
อะไร
ไม่นะ ฉันเก็บกระดองเปล่ามาทำไมเนี่ย
เอื้อฉันกำลังต้มน้ำ เมื่อไหร่หอยจะปิ้งเสร็จ
ตัวแค่นั้นยังปิ้งนานอีก กล้วยเกิดใหม่หรือยังกล้วย
ทำซุปกระดูกหมู อืม เกิดใหม่แล้วกินละ ซุปกระดูกหมู เอื้อกินแล้วพี่แอกินนี่
กินอะไร
ซุปกระดูกหมู
เฮ้ย ของดี ยาดองกระดองเต่า เงียบ เอาออก
ย่าดองกระดองเต่า
เอาออกไปก่อนได้ไหม กระดองเนี้ย ฉันจะปิ้ง
<laughs> ออกกันไปละ ก็เทน้ำสดกันไปสิ
อยู่ไหนอะ อ้าวอ๋อพี่เก็บกระดองมาไม่ใช่เหรอ มันหายไปไหนล่ะ หรือเอาเก็บ
ก็อยู่กับพี่แอร์นั่นแหละ
ไม่มี What the
ที่บอกกับมันหายอีกแล้ว
มันบั๊กไปแล้ว ก็ฉัน
ไม่กระดองเต่าฉันหายหมดเลย
<laughs> ฉัน
<laughs> เหมือนมันเริ่มเล่นใหม่
ฉันมีหลักฐานว่าฉันเก็บมาแล้วแต่มันไม่เข้ากระเป๋า เก็บแล้วมันก็ล่องลอยหายไปเลย
<laughs> มันอยู่ในช่องที่สามของในตัวเปล่า
ช่องที่สาม
ที่เป็นรูปใบไม้
ใช่ มันไม่มีอะไรอ่ะ
อยู่เปล่า
มันไม่มีอะไรเลย อ๋อ จริง
<laughs> ไม่มันหายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาเต่าสักทีหนึ่ง
ๆอะไรกัน ฉันก็ไม่เข้าใจ
พี่แอมีหม้อไหมล่ะ
หม้อก็ไม่มี ฉันว่าเราเคยร่ำรวยมาก่อนนะแต่ฉันจะไม่รู้ไหนไปไหนหมด
<laughs> อืม
เนี่ยเวลาฉันมาดูปลาปลาไม่เห็นติดเลยอุ้ยฉันได้กุ้งแล้ว ในที่สุด ในที่สุด ต้มยำกุ้งไหมนายต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งลองเทกุ้งลงไปในน้ำสิ
นายนายกินต้มยำกุ้งเปล่าฉันปรุงให้ได้นะ
<laughs>
นี่คือต้มยำกุ้ง และ
ต้มยำกุ้ง
แม้ว่าเราจะมาอเมซอนเราก็ยังคงความเป็นไทยไว้
<laughs>
นี่ต้มยำกุ้ง นายกินสิฉันอาหารเต็ม
อาหารเต็ม
ต้มยำกุ้งช่วยอะไรบ้าง
อืมได้โปรตีนมาเจ็ด
<laughs> ช่างน้อยนิด
ได้พลังงานมาสอง
ต้มยำกุ้งมันเป็นอาหารคลีนนี่นะ <laughs> ไปกันเถอะ
<laughs> เสียงอะไร
เสียงอะไร นายอย่าทำฉันร้อนฉันยิ่งกลัวอยู่
เสียงตัวอะไรมาฮือฮือฮืออยู่ แมว
ไหน
ไม่รู้แมว แมว <laughs> แมว
โอ้ my god
<laughs> แมว
โอ้ย headshot สอง headshot
มองเท่ง
double headshot ฉันขโมยลูก
<laughs> ก็อย่างว่าตัวอะไรมาคืดคืดคืดอยู่
ฉันขโมยลูกธนูไหน เอามา
<laughs> เฮ้ยย่อ
สมมติฉันว่าเราไปได้ไม่ถึงไหนหรอกนายเดี๋ยวเราได้กลับไปทำอาหารอีกรอบ
เอื้อ <laughs> เดินไปกลับไปทำอาหารอีก เอื้อตัวฉันเต็ม
เห็นไหมนายเอากระดูกมาให้ฉัน
เอาเนื้อไปเปล่า
เออเอาเอา
เอื้อ เนื้อหนักกว่าเดิมอีก
คงไม่เจอ
เอื้อ
แล้วเราก็มาเจอทางตัน
ที่ปืนปีน เฮ้ยย่อเงี้ย
เฮ้ยนายนายมีที่ปีนได้ไงอ่ะ What the
<laughs> เรามีตั้งนานแล้วเราลืมไปหมดแล้ว
ฉันดิใช่ฉันงงกับชีวิตจังเลยอ่ะ ฉันมีได้ไง
เรามีอะไรบ้างเรามีวิทยุมีที่ปีน
นายนายอยากได้ลูกธนูไหมนายมีอยากได้ธนูไหม
มีวิทยุกับที่ปีนเฉย
ลูกธนู
ๆไม่ ฉันน้ำหนักจะเกินแล้วสี่สิบเก้าจุดเก้าแล้วเนี่ย
สี่สิบเก้าจุดเก้าเลย
เง
ในี้ใช้มีค่ามากเลย
น
ค่าเหวี่ยงนายฮาจริงๆ
<laughs> เพื่อผลไม้
ไหนไหน
ผลไม้หายติดฟิต
อุ้ยผลไม้ของดีฉันเก็บมาสองลูกแล้วนายเอาไปสิ
หรืออะไรสักอย่าง อืม ฉันเก็บมาแล้วลูกหนึ่ง
รถประสิทธิ์นายไม่เก็บอีกเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ไม่เก็บหรอก
เงียบ
เดี๋ยวค่อยไปชำแหละทำปลูกผักเอา
นั้น นั่นมันนกตายหนึ่งตัว
<laughs> หลังจากนี้เราต้องไปไหนต่อ
ไปสิ
ไปอีต่อใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ใช่โอ้ยงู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 
เสียงอะไรแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
โอ้ยหมูหมูตกใจหมด
งู เอื้อ
ฉันแย่งคิวนายไปแล้ว ฉันเห็นมันละลายๆอยู่ในพุ่มไม้ฉันก็ ยิงกันไปก่อน
<laughs>
โอ้ยนี่มันดงหมู
ดงหมู เอื้อแล้วตัวฉันก็หนักก็ยังจะเก็บมาอีก
<laughs> โถ
แล้วทำไมมีเนื้องูทั้งสองชิ้นปกติมันให้มาขนาดนี้เลย
ประดิษฐ์
เอื้อเอื้อโยนเนื้อทิ้ง
ประดิษฐ์ เงียบโอ้ ตัวฉันเบาลงมาหนึ่งกิโล
ฉันโยนกิ่งไม้ทิ้งละ
วิดอกไม่ทราบชื่อนี้ใช้ทำอะไรได้เดี๋ยว ย่ำ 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 ฉันจะกินเห็ดให้หมด เพราะตัวฉันหนัก ไปต่อ ชีวิตฉันอยู่ดี
ฉันต้องการโปรตีน
แหวะ
อะไรอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
โปรตีนมันเป็นสีอะไร
โอ้โห
อ๋ออ๋อ
สีแดงไง
ฉันมีเนื้อ เอาไหมล่ะ เอาไปสิ เนื้อที่ปรุงสุก
ไหน
เนื้อนกแก้ว จากทุ่งสวรรค์
อืมอืม สิบสองโปรตีนไอ้
อุ๊ยฉันเจอส้ม
ไอ้ต้นถั่วนี่อีกละ
เอาส้มไปสิ ไหนต้นถั่ว
นี่ไง
อ๋อ มันอยู่ตามใต้นี้เหรอ
อืมส้ม เก็บไปสิส้มจะปลูกปะเนี่ย
ส้ม ฉันเอามาสามลูกแล้ว กินอย่างอร่อยอร่อยเดิน
ตัวอะไรมาเต็มไปหมด
นี่ฉันมา ทำอะไรเดี๋ยวฉันเดิน
ฉันกินผลพยาธิขึ้นละ
มาเดินกินเดินไปกินไป อะไร ทำไมมีพยาธิ
ไม่รู้ เก็บไปนี้ก่อน น่าจะตัวเปื้อน
เดี๋ยวนะ
ไปอีเร็ว
นายปล่อยให้ปรสิตดูดเลือดนายอ่ะ
ไหน
ก็มันขึ้นรูปนาฬิกามานาน
ทำไมแถวนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่
มานานหลายกิโลแล้ว นาย ฉันอยากได้ถั่ว มีถั่วไหม
มี
นี่ ฉันเก็บมาได้เม็ดเดียวแล้วฉันกินไปเรียบร้อยแล้ว
โน้ตบุ๊ก
การเดินป่าและต้องเพิ่มกำลังใจ
อืม
ของเพื่อนร่วมทางเราควรจะต้อง เดินทางไปและร้องเพลงไปด้วย เพื่อเพิ่มกำลังใจให้กันและกัน
<laughs> ร้องเพลงนั่นสิ
เพลงอะไร
อังเล อังเล
<laughs> หลอน
อังเล
ไปร้องเรียกมันทำไมเรา
มาขายถุงเลแถวนี้อยู่
นายก็ยังจะจำได้ว่ามันร้องว่าอะไรเนาะ
แล้วเราลงไปทางไหน ลงไปนี่เหรอ
อ้าว นายพาขึ้นมาทำไมอะเนี่ย
ไม่รู้โดดลงไปเลย
โอ๊ยเมาไวจัง
เอื้อ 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 เอื้อ
นายจะพาไปตายอ่ะ
ไม่งั้นพี่ก็เดินอ้อมอ่ะ งอบขาหักไปละ
อ้าว อุ๊ย ฉันยังไม่หัก เพราะว่าฉันย่อตัวพอดี
<laughs>
เสียงร้องนี่หลอนหน่อยนิดหน่อย ซอกนี้มีอะไรเอ่ย มีหนูหนึ่งตัว
ตัวอะไรแกะ แมงมุม
แมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุมเดินไปไม่สนใจ <laughs>
สันเห็นมันอยู่บนหลังคา อยู่บนหลังนาย เยี่ยม ไปไหนแล้ว อ๋อผาย
เดินหนีแล้ว
อ๋อผายไปไหนอะ
<laughs> มาทิศเหนือแล้ว
เหนืออยู่ไหนฮิ
อาเวียเดินมา เสียงอะไรตุบลงมา
อ๋อ พี่หลงทาง
เดินมาทิศเหนือสิ
เดินไปทำไมทิศเหนือ
ยี่สิบแปดยี่สิบสี่
โอ้กระเป๋าเต็ม
ไม่รู้ ก็มันมีทาง
ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ อยู่ทางไหนอะ
ตุบอีกแล้ว
ไหน
ยี่สิบแปด ดับเบิลยู ไง
ยี่สิบแปด ดับเบิลยู ฉันงงอ่ะ ฉันหันไปทางไหนก็ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ นี่ยี่สิบแปด ยี่สิบห้าแล้วเนี่ย
ยี่สิบแปดยี่สิบห้าก็เกินสิ
อะไรอ่ะ
ก็ขึ้นมาทางเหนือสิ
นี่มันอะไรอ่ะนาย
เดินไปไหนนะ
ฉันเจอรอกอะไรด้วย
เดินลงไปไหนนะ
โอ้ เหมือง อ้าว นั่นไงนาย เหมือง
ทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่าต้องใช้อุปกรณ์ปีนเขา
ไม่งั้นก็ปีนเขาลงไปเลย
เดี๋ยว
เดินลงไปเลย
แล้วกระเป๋ากระเป๋านี่มีไว้ทำอะไรข้างล่างมี
เนี่ยก็ตาย
อุ้ยข้างล่างมีของนาย
เดี๋ยวค่อยเอา เราต้องไปนะกู
แล้วเมื่อกี้นายไปทางไหน
ก็บอกแล้วไปทิศเหนือเนี่ย
นี่มันที่ ดับเบิลยู
ก็ขึ้นมาแล้วก็ขวามันก็เป็น N ก็เหนือ
อุ้ยที่โล่งนี้มัน สนามบิน นายพามาถูกที่อ่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึง มีรังมดด้วย
ว้า ว ไหนลังมด